สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีวอก ในช่วงเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย ไพ่ The Keyword มันก็คือไพ่ คิงถือถ้วยที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว อันนี้มันก็เป็นตัวแทนของ เอ่อสถานการณ์ หรือว่าจิตใจของใครบางคนที่ตอนนี้มันเริ่มไม่มั่นคงนะ เพราะว่า ไพ่ใบเนี้ย เป็นไพ่ที่ ใครบางคนนั่งอยู่ตรงท่ามกลางสายน้ำแล้วก็คลื่นที่มัน ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยก็ทำให้สถานภาพ หรือว่าจิตใจของใครบางคน ก็เลยไม่มั่นคงตามไปด้วยนะจากคนที่เป็นคนดีมีความเมตตา อันนี้ก็อาจจะเป็นคนที่เราเชื่อถือไว้ใจไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดว่าคนคนนี้ เป็นเจ้าของเจ้านายเป็นคนรักคู่ครองของเรานะอันนี้ก็คุณจะต้องตรวจสอบ พฤติกรรมแล้วก็การกระทำ ของเขาให้ดีรวมทั้ง ความคิดการกระทำและก็จิตใจของตัวเราเองด้วยนั่นก็เป็นพลังงานของไพ่ The Justice เพราะว่าไพ่ The Justice เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบหาความจริงบางอย่างหรือว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณกำลังชั่งใจอยู่นะว่าคุณจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้กับสถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่า คุณรู้ว่าใครบางคนเนี่ยคิดไม่ซื่อกับคุณนะทำอะไรลับหลังคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทองผลประโยชน์หรือว่าจะเป็นในเรื่องเอ่อการนอกใจนะเกี่ยวกับเรื่องคนรักคู่ครอง หรือการที่คุณไว้ใจใครให้ดูแลผลประโยชน์ของคุณนะคนที่อยู่ ตรงนี้กับคุณเนี่ย พอมันมีพลังงานของไพ่ เจ็ดดาบแล้วก็ไพ่ The Star อันเนี้ยก็บอกให้เราได้รู้เลยว่า มันเป็นสถานการณ์ที่คุณอยู่ท่ามกลาง ของคนที่ไม่จริงใจนะแล้วก็ ไพ่ The Star เนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่เหมือนกับว่าทำคุณคนไม่ขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คุณก็ต้องไป ตรวจดูแล้วกันนะว่าสิ่งที่ผู้จัดพูดมาเนี่ย ไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยสถานการณ์เนี้ยใครเป็นคนที่ทำกับใครนะเพราะว่า เอ่อพลังงานของไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่ เอ่อเด็กถือดาบนะก็เป็นสถานการณ์ที่ เราเนี่ยจะต้องจับตาดูพฤติกรรมของใครบางคน และในเวลาเดียวกัน เขาก็จับตาดูพฤติกรรมเราอยู่เช่นกันเพราะว่าอันนี้เราดูดวงโดยรวม ฉะนั้นผู้จัดไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะ คุณเป็นฝ่ายที่ทำเขาหรือถูกเขาทำนะคุณเป็นฝ่ายที่ถูกหักหลังหรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่คิดจะหักหลังใคร เพราะมันมีพลังงานของไพ่ เจ็ดดาบ นะที่เป็นตัวแทนของ ใครบางคนที่ทำอะไรลับหลังกันอันเนี้ยไพ่ใบเนี้ยใครๆก็รู้เลยหรือว่าการที่คุณกับเขาอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่ามันมีสิ่งที่คาดหวังมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างอยู่เพราะความจำเป็นอยู่เพราะความจำใจไม่ใช่อยู่เพราะความ รัก หรือว่าความสมัครใจ แล้วก็เป็นการทำอะไรที่เหมือนกับว่าเพื่อเอาตัวรอด และเป็นการ ตีสองหน้า เพื่อให้ได้ ในสิ่งที่ตัวตัวเองต้องการหรือว่า เอ่อเพื่อให้ ตนเนี่ย ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ทั้งๆที่ มันมีในเรื่องของการ หมดรักหมดใจกันไปแล้วนะเพราะว่านั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วย ในเหตุการณ์นี้ผู้จัดก็ บอกไม่ได้ว่า เอ่อการที่คุณหมดรักหมดใจกันเนี่ย นะมันอาจจะเป็นด้วยสาเหตุอะไร นะแต่ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ย สาเหตุที่หนึ่งเลยใครบางคนเริ่มจิตใจไม่มั่นคง อารมณ์ก็ไม่มั่นคงอีกขึ้นขึ้นลงลง เห็นคนรักเป็นที่ ระบายนะเป็นที่รองรับอารมณ์รองรับความใคร่นะอันนี้ก็มีในเหตุการณ์นี้ก็เป็นตัวแทนของไพ่คิงถือถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วในอีกด้านหนึ่ง ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่เจ็ดดาบหมายความว่าใครบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์นี้แต่ก็ยังแอบไปคบ คนอื่น นะมีในเรื่องของการนอกใจ อยู่ทั้งทั้งที่ เหมือนกับว่าอยู่แค่ตัวแต่ใจเนี่ยไปอยู่กับใครเรียบร้อยแล้วนั่นก็เป็น คำยืนยันของไพ่สี่ดาบเลยนะไพ่สี่ดาบไพ่เจ็ดดาบเนี่ย แต่ผู้จัดก็ไม่รู้นะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าการกระทำที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ถูกรังแกถูกทำร้ายจิตใจ มองไม่เห็นคุณค่ากันก็ได้มันก็เลยทำให้ใครบางคนอยู่ตรงเนี้ยอยู่แค่ตัว นะความรักความศรัทธาเนี่ย มันหมดไปละ อยู่เพื่อความอยู่รอด อยู่รอเมื่อไหร่ที่ตัวเองเนี่ย จะได้ออกจากความสัมพันธ์นี้ ที่ทำงานแห่งนี้หรือว่าไอ้สถานการณ์เนี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นได้ จากหน้าไพ่นะเพราะว่า มันมีไพ่ The Hangman ไพ่ The Hangman เนี่ยมันก็เหมือนกับ เป็นการรอคอยรอดู เฝ้าดูพฤติกรรมของใครบางคน บวกกับพลังงานของไพ่ เด็กถือดาบเด็กถือดาบเนี่ยนอกจาก การที่เราจะต้องเฝ้าดูพฤติกรรมอะไรบางอย่างปัญหาที่จะเข้ามานะ จากการที่เราทำตัวเราเองหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาที่ ใครบางคนเนี่ยทำกับเรานะ แล้วอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวด้วยคนที่เราไว้ใจด้วย แล้วมันเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าเขารู้ว่ามันผิดเขารู้ว่ามันไม่ถูกไม่ควรแต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำ นะ แล้วไพ่เด็กถือดาบเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวแทนของ บุตรบริวารของคุณก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นตัวแทนของ คนรักคู่ครองคนในครอบครัวก็ยังไว้ใจไม่ได้เลยนะในเหตุการณ์นี้ ทีนี้มันมีไพ่ หนึ่งถ้วยเนี่ย มันก็เป็นตัวแทนของใครบางคน ที่ได้ รู้คำตอบแล้วล่ะนะว่าไอ้ปัญหาที่เป็นอยู่เนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้วอย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะบางคนเนี่ย กำลังชั่งใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ หรือกับคนที่เกี่ยวข้องแม้แต่เพื่อนฝูงก็ตามนะถ้าคุณคุณรู้สึกว่า คุณคบกับคนคนนี้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่จริงใจเป็นประเภทนกสองหัวหรือทำอะไรลับหลังเราอะไรแบบเนี้ยหน้าไหว้หลังหลอกคุณก็กำลังคิดแล้วว่าว่า คุณอยากจะตัดไอ้ความสัมพันธ์อันนี้ไปนะ แล้วก็ บางคนเนี่ยถ้ามันเป็นในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ที่เยอะ มันก็อาจจะมีในเรื่องของการ ฟ้องร้องก็ได้นะถึงขั้นมีคดีความอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นตัวแทนของไพ่ The Justice เนี่ยที่ใครบางคนกำลังชั่งใจอยู่ ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะว่า เอ่อแต่ละคนแต่ละปัญหามันต่างกันออกไปบางคนเนี่ย อาจจะเฝ้าดูพฤติกรรมของ เอ่อพนักงานของของเราอะนะหรือว่าเจ้าหน้าที่คนที่เราเลือกเข้ามาเป็นตัวแทนทำหน้าที่อะไรให้กับเราเนี่ย เราเริ่มเห็นเริ่มระแคะระคายแล้วว่าเอ๊ะ มันมีอะไรที่มันผิดปกติไม่ชอบมาพากลเริ่มรู้แล้วว่าเขาโกงเรา เริ่มรู้แล้วว่าเขาคิดไม่ซื่อกับเรา แต่เป็นไงเหมือนกับว่าคุณไม่อยากให้กระต่ายตื่นตูมนะคุณแบบว่าอยากจะเฝ้าดูไปก่อนเพราะหนึ่งคุณยังต้องอาศัยกันอยู่ยังอยากให้ งานอันเนี้ยมันจบลงอยากให้สัญญาอยากให้โปรเจกต์อันเนี้ยมันจบลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ในลักษณะนี้ด้วย แล้วไพ่ The Sun เนี่ย ก็บอกเอ่อไพ่ The Star ก็บอกให้เราได้รู้ว่า เป็นสถานการณ์ที่คุณยังต้องพึ่งพากันอยู่แม้แต่คนในครอบครัว หรือคนรอบข้างที่คุณ ต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันคุณยังจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน ทั้งๆที่รู้ว่าเขาคิดไม่ซื่อแต่ก็ ยังจะต้องอดทนไงในเหตุการณ์เนี้ยมันก็มีคนที่แบบว่า รู้สึกแบบนี้นะ ยังแบบว่า จับตาดู พฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะว่าในพลังงานของไพ่สีดาบอะมันเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย เขาอาจจะรู้ตัวเขาก็ได้ว่าเขาเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะถ้าเกิดว่าเขาไปมีเรื่องหรือว่ามีปัญหาอะไรกับคนที่ เขาเนี่ยถือไพ่เหนือกว่า นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาใจร้อนผีผาม เขาไม่รอบคอบในเรื่องเอกสารสัญญา พยานบุคคลตั้งแต่แรกเนี่ยเขารู้ว่าเขาเสียเปรียบ ฉะนั้นในเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาเริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วนะแล้วก็พยายามที่จะรวบรวมหลักฐานแล้วแล้วกำลังชั่งใจว่าการเผชิญหน้ากันครั้งเนี้ย มันจะส่งผลดีหรือว่าผลเสียให้กับตัวเขาเอง ทีนี้ พลังงานของไพ่เจ็ดดาบแล้วก็ไพ่สี่ดาบเนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าคุณและเขาเนี่ยนะ นะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะรู้ความจริงของปัญหาแล้วก็ได้นะรู้เจตนา ธาตุแท้ของกันและกันรู้เจตนาธาตุแท้ของอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดยังต้องซ่อนความรู้สึกเพื่อดูเหตุการณ์ไปนะทั้งที่ไม่ไว้ใจกันหรืออาจจะมีแผนการบางอย่างที่ต้องรอ นะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Hangman รอในการลงมือทำนะเพราะคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะรู้สถานะตัวคุณเอง ว่าคุณเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบนะอันนี้ก็อย่างที่ผู้จัดได้เกริ่นมาแล้ว แล้วคุณรู้ว่าคุณอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือเห็นใจ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็รู้แล้วแหละว่าคุณเนี่ยไม่มีสิทธิ์ ไม่มีเสียงเรียกร้องต่อว่าต่อขานใดๆหรือแม้แต่ออกความคิดเห็นเนี่ย ก็ยัง ไม่มีใครรับฟังนะอันเนี้ยก็รวมไปถึง การมีเอ่อความสัมพันธ์กับใครบางคนในช่วงเวลานี้ด้วยคุณรู้สึกแบบว่า ด้อยค่ามากๆเลยนะกับการที่เขาปฏิบัติกับคุณ นะแล้วก็ เหมือนกับว่าตอนเนี้ย คุณก็ทำเป็น เงียบ นะปิดหูปิดตาตัวเองหรือว่าอาจจะต้องใช้ความเงียบรับมือกับปัญหานะแล้วก็เฝ้าดูสถานการณ์ไป แล้วถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากคนรักคู่ครอง ที่เป็นฝ่ายควบคุมเรา และเขาก็รู้จุดอ่อนของเรา ด้วยฉะนั้น สิ่งที่เราทำดีต่อกันเนี่ยนะเขามองเห็นว่าเป็นหน้าที่ เขามองเห็นว่าเป็นความเคยชิน แล้วก็ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะไม่เป็นที่จดจำ ของใครนะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนรักคู่ครองก็ตาม เพราะว่าไพ่ The Star เนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่ทำบุญทำคุณคนไม่ขึ้นนะ คนที่อยู่รอบข้างเขาเนี่ยจ้องแต่จะหวังผลประโยชน์กันทั้งนั้น นะแล้วก็ เอ่อถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวแทนของไพ่ The Star อันนี้ก็บอกให้คุณ ได้ รู้เอาไว้เลยแล้วคุณก็จะต้องตรวจดูความคิดการกระทำของคนรอบข้างหรือว่าตัวคุณเองว่าตอนนี้คุณเป็นฝ่ายทำกับใครอยู่หรือเปล่า นะเพราะว่า ไพ่ The Star เนี่ย เอาจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็น สิ่งที่จะบ่งบอกให้เราได้รู้ว่าการที่เราเนี่ย ทำอะไรกับใครก็ตามนะ ถ้าเกิดว่ามีคนที่จริงใจกับเราแล้วเราไม่จริงใจกับเขา อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณไปทำลาย ความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ทำลายไอ้ผลประโยชน์ในระยะยาวที่คุณจะต้อง เอ่อ มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าร่วมทำกับคนคนนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ดีเขาเป็นคนจริงใจแต่คุณแบบว่า เอ่อเจ้าเล่ห์กับเขา ตอนนี้เขาก็เริ่มมองออกแล้วฉะนั้นสิ่งที่เคยมีเคยได้สิ่งที่เขาเคยช่วยเหลือคุณ ตอนนี้เนี่ย เขาก็จะไม่ช่วยเหลือคุณแล้วนะเวลามีอะไรคุณจะไปปรึกษาใครก็ไม่ได้ นะ เพราะว่าสิ่งที่เราเนี่ย ทำกับใครไว้มันก็ จะย้อนกลับคืนมานะให้เราได้รับการช่วยเหลือ หรือถูกปฏิเสธ อันนี้ก็คือ เอ่อ ความหมายของไพ่ The Star ที่ มันมีความหมายที่เราจะต้อง เอ่อลงลึกอะแล้วเราจะต้องตรวจสอบความสัมพันธ์ เอ่อของตัวเราเองนะกับใครบางคนที่มีอยู่ในตอนนี้ เพราะว่า ไพ่ The Star เนี่ยถ้าเขามาขึ้นอยู่กับพลังงานของไพ่ ที่เป็นในด้านลบเนี่ยเช่นไพ่เจ็ดดาบในเรื่องของการโกงการทำอะไรลับหลังไพ่สี่ดาบอย่างเงี้ย นะไพ่ The Hangman ไพ่ The Hangman นี่ก็ นอกเหนือจากการที่เราจะเฝ้าจับตาดูใครอยู่หรือเขาจับตาดูเราอยู่ มันก็เป็นความหมายในอีกด้านหนึ่งนะถ้าเป็นในด้านลบเนี่ยก็เหมือนกับว่าคนคนนี้ ไว้ใจไม่ได้ นะมีลับลมคมในหรือเป็นประเภทสร้างภาพ อยู่ตรงนี้เพราะมีสิ่งที่เขาคาดหวัง ฉะนั้น อันนี้เนี่ยคุณก็ต้องตรวจดูแหละว่าเป็นใคร แล้วก็เรื่องเงินทองธุรกิจธุรกรรมที่ คุณกำลังชั่งใจหรือเฝ้าจับตาดูคนที่โกงคุณอยู่หรือคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในด้านที่ คนที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน นะแต่เขาก็ยัง ทำอะไรลับหลังคุณ ตอนนี้คุณกำลังคิดว่า คุณจะเอายังไงดี ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันอาจจะมีในเรื่องของการหย่าร้างได้แต่เขาอาจกำลังเอ่อรวบรวมหลักฐานอยู่ นะ คือ เขารู้แหละว่าเขาจะไปหยุด คนคนนี้ไม่ได้จะไปห้ามอะไรก็ห้ามไม่ได้นะมันไม่มีประโยชน์ทีนี้เขาก็กำลังดูว่าผลดีผลเสียกับการตัดสินใจของเขาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ในเหตุการณ์เนี้ย ใครบางคนเนี่ยอาจจะไม่พอใจ กับ สิ่งที่เป็นอยู่ การไม่ได้รับความเท่าเทียม และว่าเอ่อและกฎระเบียบอะที่มันอาจจะต้องมีการเสียเปรียบ นะถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ การถูกจับผิดถูก ถูกกลั่นแกล้งนะอันนี้ก็ อาจจะเป็นจากเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นเจ้านายก็ได้นะเป็นสถานการณ์ที่เรา จะต้องระวังนะเพราะว่ามันมีไพ่ เด็กถือดาบก็ นั่นนะเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ระวังป้องกันหรือว่าเตรียมสร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเองอยู่ตลอดเวลาเพราะอย่างที่บอกอะ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างในที่ทำงานก็ไว้ใจไม่ได้พอมันมีไพ่ เด็กถือดาบอันเนี้ยผู้จัดก็กลัวเลยเป็นพวกโกหกใส่ร้ายป้ายสีขี้นินทามีครบนะถ้าเป็นพลังงานของเขาในด้านลบนี่น่ากลัวมาก แล้วเอ่อ เอ่อถ้าคุณเนี่ย เอ่อเขาบอกว่าไพ่ใบเนี้ยบอกว่าคุณจะต้องควบคุมการให้และรับให้ดีแล้วเราต้องรู้ว่าเราอะอยู่ท่ามกลางของคนประเภทไหนนะ ถ้าเกิดว่า เขาไม่จริงใจคุณก็อาจจะต้อง เอ่อสวมหน้ากาก นะไปตามน้ำทำเป็นว่าแกล้งโง่รู้ไม่ทันแต่ว่าเราก็ต้องจับตาดู คนคนนี้อยู่ ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตัวคุณเองหรือเปลี่ยนความเชื่อความคาดหวังเดิมๆที่เคยมีนะไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นใครอย่างที่บอกอะ่ะไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารของคุณนะคนรักคู่ครอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง เอ่อ เตรียมใจให้ดีแล้วกันนะ ว่า คุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ยอมรับทำใจเพราะว่า มันมีเหตุผลบางอย่างหรือว่าคุณเลือกที่จะตัดใจนะแต่ในเหตุการณ์เนี้ย ไพ่ก็หน้าไพ่นะ ก็บอกว่าอย่าใจร้อนถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ตาม นะก็รอดูจังหวะรอดู พฤติกรรมของคนคนนี้ไป แล้วก็ไพ่สี่ดาบเนี่ย เขาก็บอกให้เราได้รู้ว่าเพราะคุณเนี่ย ไม่ได้รับการเห็นใจนะ และจะยิ่งทำให้ สถานการณ์ ที่มันเป็นอยู่ มันแย่ไปกว่าเดิมนะเพราะว่าอะไรเอ่อไพ่สี่ดาบเนี่ย เรารู้สถานะตัวเราเองนะแล้วพอมันบอกเอ่อพอมันมาบวกกับไพ่เจ็ดดาบ มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ตัวคุณเองก็ได้อาจ จะเป็นฝ่ายที่ ต้องซ่อนความรู้สึก นะแล้วก็ อยู่ตรงนี้ ทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเค นะเพราะว่าคุณรู้สถานะตัวคุณดีว่าถ้าเกิดว่าคุณ ไม่แน่ใจจริงๆคุณพูดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลเสียสำหรับคุณ นะ คุณก็เลยต้อง รอดูสถานการณ์ไปก่อน รอว่าเมื่อไหร่เนี่ยตัวเองจะพร้อมนะพร้อมที่จะเผชิญหน้าเพราะว่า ถ้ามันมีในเรื่องของการแตกหักเลิกลาหย่าร้างนะหรือว่าการจบการออกจากที่ทำงานถ้าคุณยังไม่พร้อมในฐานะ ความมั่นคงในเรื่องการเงินนะอันเนี้ยมันก็จะลำบากไพ่ก็บอกว่าให้ทนไป คุณก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับคุณนะเพราะว่าตอนนี้เรารู้ว่าเราเนี่ยไม่มีอะไรไปต่อรองกับเขา เขารู้จุดอ่อนเราว่าเรายังต้องอาศัยเขานะไม่ว่าอาศัยในฐานะไหนคนรักคู่ครองที่ยังต้องแบมือ เอ่อขอเงินเขาเพราะอะไรบางทีเรา เราเป็นแม่บ้านเนาะ <coughs> หรือเขาอาจจะรับปาก กับเราก็ได้ว่าเขาจะเลี้ยงดู เลี้ยงดูในลักษณะไหนในลักษณะที่ว่า ไม่ให้เราเติบโตไม่ให้เราปีกกล้าขาแข็ง เพื่อให้เราเนี่ยอยู่ในความควบคุมของเขาเพราะถ้าเกิดว่ามันมีพลังงานของไพ่ เอ่อคิงถือถ้วยที่เป็นไพ่กับหัวอันนี้ก็บอกให้เราได้รู้เลยว่าคนรักคู่ครองของคุณน่ะมีนิสัยแบบนี้ นะ ภายนอกก็ดูดีแหละแต่ว่า ตอนเนี้ยคุณอยู่ด้วยกันคุณเริ่มเห็น พฤติกรรมของเขาแล้วฉะนั้น ช่วงเวลานี้ เอ่อ ใช้เวลานี้ให้เกิดประโยชน์นะ ช่วงที่ยัง ยังอยู่กับเขาอยู่เนี่ย ออกไปเรียนรู้วิชาชีพ หรือว่าทำอะไรที่ เอ่อ มัน ช่วยให้เราเนี่ย มีความรู้ มีความสามารถ มีทางเลือก นะ แล้วก็ พยายามยืนให้ได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วก็อย่าทำให้สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ยแย่ไปกว่าเดิม การที่คุณจะไปพูดจะไปขู่อะไรเขาเนี่ย มันไม่เป็นผลนะ เพราะว่า เราเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ ฉะนั้น ใช้สติใช้ความเงียบ และถ้าเป็นในเรื่องของกฎหมายเรื่องปัญหาเงินทอง ที่แบบว่า คุณต้องใช้ เอ่อ คนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยนะ บางทีมันก็ต้องทำละนะ ก็ให้เตรียมหลักฐานเตรียมความพร้อมเอาไว้ก็แล้วกัน ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ